สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูปลาทับทิมนึ่งขิง มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราจะทำน้ำซอสสำหรับราดบนตัวปลาตอนนึ่งค่ะ ใส่สามเกลอ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ ถ้าใครมีเป็นซอสหอยนางรมแบบซอสเห็ดหอมนะคะ ใช้แบบนั้นก็ได้นะคะ น้ำมันงา ผงหญ้าหวาน ถ้าเกิดใครไม่ได้ควบคุมในเรื่องของน้ำตาลนะคะ สามารถใช้น้ำตาลทรายแทนผงหญ้าหวานได้เลยนะคะ แต่พอดีช่วงนี้ที่บ้านพี่ดากำลังคุมเรื่องปริมาณน้ำตาลเนาะ น้ำเปล่าค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเสร็จเรียบร้อยคนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวนำไปราดบนตัวปลาค่ะ วันนี้ผักที่พี่ดาเตรียมไว้นะคะ จะมีต้นหอมค่ะ ขิง แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยนะคะ ในส่วนของต้นหอมนะคะ พี่ดาจะเตรียมไว้2แบบค่ะ คือหั่นท่อนแบบนี้นะคะ อีกอันนึงนะคะ จะซอยเป็นเส้นๆ แล้วก็แช่น้ำแบบนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับโรยหน้าเพื่อความสวยงามนะคะ มาดูในส่วนของการเตรียมปลาไปนึ่งนะคะ เราจะนำต้นหอมค่ะที่หั่นท่อน รองไปที่ด้านล่างนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ปลานึ่งขิงนะคะ ก็ต้องใส่ขิงค่ะ ขิงซอยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นำพระเอกของเราค่ะ ปลาทับทิมนะคะ ใส่ลงไป วันนี้พี่ดาใช้นะคะ ขนาดตัวอยู่ที่ประมาณ 800 กรัมค่ะ วางปลาลงไปบนต้นหอมและขิงนะคะ พอเสร็จแล้ว นำน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ราดไปเลยค่ะ พยายามราดให้ทั่วนะคะ เวลาวางปลานะคะ ให้หงายตรงส่วนของท้องที่เราผ่าขึ้นนะคะ แง้มท้องออกมาสักเล็กน้อยเนาะ เทน้ำซอสเข้าไปข้างในด้วยค่ะ แบบนี้เลย เขาอาจจะไหลออกมาก็ไม่เป็นไรนะคะ พอราดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ นำไปนึ่งค่ะ นึ่งนะคะ ด้วยน้ำเดือดๆค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่ตามขนาดของตัวปลานะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผ่านไป 20 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูปลากันนะคะ ปลาของเรานะคะ ก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ผักที่เราเหลือไว้ 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวเอาคลุกผสมรวมกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เอาโรยบนตัวปลาค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็รอให้ผักเขาสุกสักนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะสามารถนำจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลานึ่งขิง ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ